นมัสการคร
นมัสการครับ
ับอาจารย์
พระอาจารย์
อ้าวเจริญพร อันไหนบาทนี่มันอันไหนอีก
โอ้ก็เลี้ยววงกลมแล้วเนาะอาจารย์
บ่ มันวงกลมกับศูนย์ตัว
บ่เลี้ยววงกลมความหมายน่ะอาจารย์เมื่อคืนนี่นั่งเว่ากับคนมีโชคยังบ่คักนี่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่คักใจบ่คือมาหาอาจารย์เอง
อืม อืม
ถ้าเทียบว่าไปวงไปวงตัวอื่นผุดว่าจักแล้วเนาะนั่งเว้ากับคนมีโชค
อืม
ยังบ่ชัดเจนจังว่ามื้อนี้สิมาถามให้มันชัดเจนให้ FC ได้ฟังจากปากอาจารย์นะคักโลดวันต่อไป
อืม
อืมมันเปลี่ยนจังไดก็ต่อความต่อเนื่องน่ะเว้าต่อเนื่องเด้ออาจารย์เด้อความความต่อเนื่องจากหลังจากที่ไม่ยิ่งเนี่ยบ่ขึ้นมาทั้งกุดเอาเว้าจากตอนนั้นมาซะหรือสิเว้าจากผู้ชายโลด
หลังจากถวายแล้ว
หลังจากเขาถวายแล้วมื้อนั้น
ชุดแรก
แม่นครับกับผู้หญิงก็มาถวายแล้ว ผู้ชายก็มาถวายแล้วมื้อรุ่นที่มาอีก
โอ้วันนี้เขามาถวายขึ้นที่สองนี่เห็นบ่
ครับคืนสุดท้ายนี่ล่ะ
เว้าจากหันก็ได้อาจารย์
นั่นน่ะหลังจากขึ้นที่สองนี่เขามาถวายขึ้นที่สองนี่ขึ้นต่อนี่
เอา มันบ่ต่อเนื่องแล้วอาจารย์เอาจากที่แรกใช่ไหมผู้มาฟังที่หลังมันพันทีสับสน เอาจากที่แรกอีหลีเลย
มาที่แรก ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ครับ
ที่มาถวายไข่
ครับ
เห็นบ่บัดนี้แต่ว่าท่านได้ถวาย
ครับ
ขาหมู
ถามหมูสักกัน
กับหมูก้อนเขาก็ได้นั่งถ่ายอยู่ใต้ต้นม่วง
ครับ
นั่นแหละบัดนี้ขึ้นต่อมาบัดนี้มันจะมีต่อมาอีกบ่
ครับ
ต่อมาก็จะมาบัดนี้ มาถวายไข่มันขึ้นนั่นมีสิมีรถคันหนึ่งเอาไข่มาคนไข่มาน่ะ
รถนี่อย่างหึ
รถอันกระบะ
โอ้รถกระบะครับ
นะรถอันซุ่มใจนี่ก็ธนาคารนะ
ครับผม
รถขนไข่
เออ เออคนไข่น่ะมาแล้วก็ แต่ว่าผู้คนขับรถน่ะก็มาจอดรถแล้วก็นั่งอยู่หันบ่ได้บ่ต้องมาบ่ได้เกี่ยวมาเกี่ยวหรอกคนนั้นน่ะ
ครับผม
เอามาให้ผู้ชายคนนี้มาถวาย ถวายไก่ไก่ตะกร้าที่เขาเอามาถือมามือแรกน่ะแต่ว่าเขาจะได้บอกจำนวน
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เพราะว่าเขาถาไข่ตัวนี้มาพร้อม
ครับ
บัดนี้มาเบ็ดเสร็จแล้วทุ่มผู้ชายขึ้นมาถวายทั้งนี้นะ
ครับ
ซึ่งท่วมเร่งรถพร้อมนะครับไข่ที่เขาถือมาน่ะ
ครับ
เป็นแปดพันสามสิบหน่วย
แปดพันสามสิบหน่วย
แปดฟันแปดพันสามสิบฟอง
อืม
อืมแปดพันสามสิบพันฟอง
เออ นั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้พอดีถวายแล้วปั๊บผู้ยิ่งเอิ้นผู้ชายก็ได้กลับ ทุ่มถวายแล้วเดี๋ยวนี้แต่ผู้ยิ่ง
อืม
นะบัดนี้ผู้ยิ่งที่ขึ้นมาถวายผู้ยิ่งถามหมูอยู่
ครับ
บัดนี้หมูขึ้นมาพอดีเพิ่นได้ขึ้นมาเพิ่นได้บอกว่าอันเพิ่นมามาแต่ว่าแต่ว่ามาถวายใครพระอาจารย์ ก็ได้เอิ้นเพิ่นขึ้นมาขึ้นกุฏิ
ครับ
แต่เพิ่นบ่ขึ้นมาเพิ่นว่าที่ถวายข้างล่างเพิ่นบ่อยากขึ้นมาข้างบน
อืม ครับ ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้ยิ่งจังซี่นะเพิ่นเลยถวายข้างล่าง
ครับ ครับ
เพิ่นมาขายถวายสี่สิบสองฟอง
ไม่ยิ่งน่ะ
นี่ผู้ยิ่งสองคน
ถวายอยู่ข้างล่าง
สี่สิบสองหน่วย
สี่สิบสองหน่วย
อืมนั่นแหละ
อืม
มันพูดไปแล้ว
ข้างบนนี่ร้อยสามสิบฟอง
แปด
แปดร้อย
แปดพันสามสิบ
โอ้แปดพันสามสิบ โอ
แต่ว่าอันที่ปูมาคือว่าผ่านหูน่ะ
้ ครับ
มันเป็นแปดศูนย์ศูนย์สามที่เพิ่นมาผ่านผ่านหูมือนั้นน่ะ
โอ้ มีผ่านหูคือคลิปคลิปที่แรกเลยน่ะ
คลิปแรกๆเออนั่นน่ะ
ที่เพิ่นมาซูนน่ะเนาะ
ครับแมนแมน
ก็คือแปดศูนย์แล้วก็วักศูนย์สาม
เออมีที่
ครับปูมาตะเสียง
มีที่ มีที่หยุดนิดนึงน่ะ
อืม ครับผม
ครับ
บ่แม่นเว้าต่อดิเว้าหยุด
ครับเว้าหยุดเว้าหยุดเว้าจอด
อืมบัดขึ้นที่สามมาอีกบัดนี้
ผู้ใดมาอีกอาจารย์
มาถวายไข่กับซุ้มเก่านี่ละ
ซุ่มเก่าสี่คนคือเอาหั่นบ่
เออสี่คนซุ้มนี่ละสี่สี่คนที่มาถวายที่แรกน่ะ
ครับผม ครับ
นั่นน่ะ
มาวางไหนบัด
มาผู้ชายมาแต่ก็ที่มาในบุกผ่านมาในบุมามาปั๊บมาปั๊บก็ขึ้นมาขึ้นมาตั้งเงินทั้งกุดรถ
ครับ
อาจารย์ก็เลยถามว่ามาหยังอีกแล้วมาถวายใครก็เลยเอาขึ้นมาถวายดูแถวเลยอันนี้พิเศษครับว่าซั่น
อืม อื
อันนี้เขาถวายอะไรแปดฟอง
ม แปดฟัง อันพิเศษนี่
อันพิเศษก็จังว่าได้เอิ้นคนมีโศกก็มาตัวแต่ว่าคนมีโศกโอ้ท่านได้เบานี่หรอกบัดนี้พอดีมาตอนนี้สบายแล้วปั๊บพุ่งยิ่งมากบัดนี้พุ่งยิ่งมากสองคนคนเก่าน่ะแต่ว่าว่าพอนี้ผู้ถวายกับผู้ผู้ใหม่นี่ผู้มันผู้ผู้ผู้มายืนถ่าที่แรกนี่
เป็นไงล่ะ ครับ ครับผม
ผู้ว่าว่าบ่ได้เพิ่นบอกใครบ่ได้เอาใครมานำน่ะ
ครับผม
น่ะเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นลืมเพิ่นบ่ได้เอามานำเพิ่นเปล่า
ครับผม
เพิ่นก็มาถวายอีก42คือเก่า
ครับ
ถวายข้างล่างคือเก่า
อืม
นั่นน่ะ
บัดนี้เป็นที่ที่ถามอาจารย์นี่บัดนี้เนาะแล้วไปนี่ฟันแล้วไปนี่อาจารย์
จบแล้ว
จบแล้วแม่นบ่
ก็ซ้ำนั้นเขาก็ไปเขาก็ว่าบ้านล่าแล้วก็ไปไปไปมั่นนั่นตัว
บัดนี้อยากรู้ในส่วนอ่าพิเศษนี่อาจารย์มีดุลพินิจไว้จังไดดุลพินิจอาจารย์
พิเศษแต่คิดว่ามันก็จะเป็นศูนย์แปดเท่านั้นเท่านั้น
พิเศษน่ะ
อืมก็เลย
ก็ มาถวายพิเศษแปดหน่วย
อืม เพราะว่าถ้าถ้าว่าถ้าเทศว่าเนี่ยถ้าเพิ่นมาถวายบ่เคยว่ามีพิเศษจักเที่ยนะ
อืมนั่น
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ครับผม
บ่เคยว่าเอาถวายพิเศษบ่เคยว่าอันนั้นจักเที่ยนะมีเที่ยนี่เพิ่นว่าเอาถวายพิเศษว่าซั่นเนาะ
ครับผม
มันสิมาพิเศษจังอีกว่าซั่นเนาะ
ครับ
ก็เลยตามคนมีโชคด่วนเลยมัน
ครับ
ด่วนปั๊บมาฟังได้เครื่องหนึงไปออดหลอดบัดคนมีโชค
คนมีโชคน่ะฟังบ่จบ
อืม
เอ๊ะอ้ายนี่ฟังจังไดคือฟังฝันบ่จบ
อันน่ะก็ได้จังว่าจังว่าได้เขียนไปหาแกงต้องมามันจะได้จบว่าซั่นน่ะ
ครับ
ของตัวอันตัวพิเศษท่านได้บอกท่านได้เว้าอะนะ
อืม
สงสัยแกสิมีธุระด่วนน่ะนะก็ได้ให้แกไปก่อน
ครับผม อืม
แต่ว่าจังไดก็จังจังแกก็มาอยู่เอาจังซี่นะ
ครับผม
ก็นั่นล่ะก็ก็ส่ำนั้นล่ะ
เอาแล้วว่าสิอาจารย์ว่าสิวงสิเว้งนี่วงแนวใดอีกบัดเนี่ย
ลงหยังโอ้เรื่องเลขนี่บ่
ครับผมว่าสิวงน่ะ นี่ที่สาเหตุที่มานี่ย้อนว่าอาจารย์ว่าสิวงนี่เดี๋ยวนี้ความหมายน่ะ
อืม
อันนะอาจารย์สิวงตัวใดสินี้แต่เลขนี่มีอยู่ในหันแล้วเหลือแต่วงบ่อาจารย์เพียงใด
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวอยู่ในนี่แล้ว
เอาวงมึงดูอาจารย์เอาแน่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 เฮ้ยมึงดูล่ะโอ้วงพิเศษวงพิเศษ อ้าวพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเอาโชว์ให้เบิ่งอยู่เด้อครับผม มีตัววงแล้วก็มีตัวตีตารางครับผม มีตัวตีตาราง ตัวตีตารางนี่หมายความว่าจังไดซึ่งและก็ตัววง หมายความว่าจังไดนี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิผมสิโชว์ให้เบิ่งอยู่เด้อครับผม
ว่า
สี่สองนี่บ่เฮ็ดบ่วงสองวงบ่ครับอาจารย์
ว่ามันจะป้องทึบกว่านี้บ่นี่
บ่
อืม
เอาอีกทั้งไง
เอา
ยังไงอยู่
เป็น โอ้ยสี่สองนี่ต้องวงถือเป็นพิเศษ
นั่นแหละ
ห่วย
อื
โอ้เนี่ย
ม
แต่ขนาดวิศนาในวงนี่ก็พอแห้งแล้วนี่เดี๋ยวนี้เออเอาสั้นเด้อพ่อพี่น้องครับผมเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมสิไทยเบิ่งนี่ละคือลายมืออาจารย์วงแท้ๆเลย อ่าสิสังเกตเห็นได้ว่า อาจารย์วงโตวงหน่อยวงไงแล้วก็มีวงหนาวงบาง แล้วก็มีสี่เหลี่ยมครอบไว้พร้อม
ครับ
เนี่ยบาด
ว่าแน่ดิสี่เหลี่ยมอาจจะเป็น403ก็ได้เด้
นานเห็นบ่
นั่นถือใจเลย
อันว่าเลี้ยงศูนย์สามนี่บ่หลาบจักเทียเนาะ
อืมไปซ้ำนี่ละ
เนาะเอาจังไดก็บัดนี้ในส่วนตัวเลขของอาจารย์ไข่นี่ต้องพ่อพี่น้องต้องวิเคราะห์ดีๆ
น่ะ
ต้องพินิจพิจารณาดีๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าหลายท่านหลายคนที่ได้โชคได้ชัยจากอาจารย์ไข่นี่ย้อนฟังรายละเอียดของฝันเราเด่นนี่
แม่นครับ ฟังรายละเอียดความฝันของพระอาจารย์ที่เพิ่นเล่าสู่ฟัง แล้วก็เอาไปจับใจความ
อืม อืม
ครับ นี่คือเพิ่นได้โชคได้ชัยตรงนี้
อ่าเพิ่นถือฮอดสามตัวแตกงวดวังหนึ่งหั่นน่ะ
ครับ
เนี่ยย้อนฟังคำเว้านี่นี่เอาไปพินิจพิจารณาแต่ว่าเลขก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าพอสำคัญตำแหน่งใดสิสับอยู่ตำแหน่งใดนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้หลังจากมาวงบัดนี้ก็สิสังเกตเห็นได้ว่า
เอา
วงกลมของอาจารย์นี่สิมีตัวที่สองเป็นวงหนาอ่าซึ่งใส่มีจิกวงนี่ล่ะแต่ว่าวงขอบหนาเป็นพิเศษที่สองร่องมาหันก็คือศูนย์แปดนี่คือเลขพิเศษนี่กับวงบางลงจังหน่อย
ครับ ครับ
วงบางลงโดยเอาทั้งแหลมวง มันวันต่อไป ละเอียดปานนั้นนิดหนึ่งอ่าส่วนที่สองนี่เอาทั้งเปิ้นมัน
ครับ
ทั้งเปิ้นอีกทางหนึ่งน่ะที่ทางหนาๆน่ะวง
เออ ครับ
นี่ล่ะมันมีความหมายดิ
มีต้องมีความหมายอยู่ในนี้แหล้วเนาะ
โฟอ่าอหย่างล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าให้ไล่ของการวงมือนี่
อืม
อยู่ที่ศูนย์สามศูนย์สามนี่บ่แม่นวง เป็นการตีกรอบรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ อืม
วันต่อกะสิบ่จัตุรัสปานใดสิออกเปียกปูนจักหน่อยบ่ฮึจังใดเออ เออจัตุรัสอยู่ดอกหว่า นี่ล่ะ เราสิมาเฉลยอีกอยู่ดิเอามือรุ่นใครมาถามเบิ่งว่าสาเหตุที่วงลักษณะนี้นี่
เป็นหยังคือต้องเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นหยังก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยม มันต้องมีที่ไปที่มา
มีปริศนาหยังอยู่ในนี้สิต้องการที่สิสื่ออิหยัง
แม่น นั่นล่ะ อาจารย์ที่ซื้ออีหยังออกมา แล้วก็วงหนาวงบาง อาจารย์ที่ซื้อถึงอีหยังซะเด้แต่ว่ายังบ่เว้า
เจ้าพาข่อยไปทัวร์แล้วเจ้าก็ได้
อืมเอ้าอีหลีแหละถ้าเบิ่งเปียงว่าบ่เชื่อ
อันนั้น ได้ยินว่าอั่นสองดับล่างมื้อนี้ก็ว่า
แน่ผู้ใดว่าอาจารย์
นั่นนั่นนั่นโอ้ย
FC คอมเมนต์มาบ่ครับ
ตุ้มก็ได้ว่าวันนี้จะฆ่าดับว่าซั่นเนาะ
อืม
อืม บ่พระอาจารย์เพิ่นเว้าอยู่ตั้งแต่ผมเข้ามาเพิ่นบอกว่า บางคนก็บอกว่าศูนย์ดับบน เอาเออ ดับก็ดับโลด
ครับผม
บางคนบอกว่าสองดับล่างมันเอาดับก็ดับโลด
อืม
เพิ่นว่าเพราะว่าในคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์มาหลาย ว่าศูนย์ก็ดับสองก็ดับ
บ่ บ่
ครับ อาจารย์เพิ่นว่า
เอ๊ะผมสังเกตเห็นว่ากล่องสลากเขาเอาลงครบ10ลูกอยู่นะเฮ็ดจั่งใด
จังหวะ
แต่มันสิมาแต่สิแต่มันสิมาตัวเก้าสี่หกโอหาตัวเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เอาออกจักอันติ
โอ้ยก็ซั่นสิกล้ามาฮอดหาตัวตัวเก่าตำแหน่งเก่าพร้อมเด้
บอก อืมบอกตัวสองดับ วันนี้จะฆ่าดับว่าซั่น
อืมเอาเอาซั่นตัวเนาะ
ชัดเจนเนาะ อันนี้คือชัดเจนอยู่ดิ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
แต่ว่า